ถ้าเธองงแงจะเอาแต่ใจเธออยากไปอัมพวา ชิคาชักชิคาชักชิคาชักปูนปูนบอกสะบัดมันตาละปัดเอาชูมือขึ้นละมูนมูนค่าน้ำค่าไฟค่าเรืออะไรมาเอากับพี่ปิกอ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 ปิกาจูใจมันหนึบหนับกะมีอกเธอดูอึดอัดยามีจัดเธอแบบสึกหนักจักจีดูระเบิดระเบ้อ Baby do that twirl do do it like a gummy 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 yummy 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 yummy.
อืม gummy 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 yeah เรียกเธอที่รักเรียกผม daddy yeah yummy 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 yeah ก้นเธอหน้ามัมยังกับ jelly bear shorty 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 yeah ชิคาเชจาวิสเววี yeah honey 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 เป็นเธอหนักหนักด้วยอาราบันีธนบัตรไปเหน็บกับจีสติงไม่ต้องมีสลิง เอวเธอที่สปริงจะ work จะ work again I will buy you a drink ฟาโรตุตันคาเมจะพาเธอไปกี่ส